สวัสดีค่ะ เพื่อนๆจำได้ใช่ไหมคะที่เพื่อนๆเล่นจับฉลากทิปโก้ค่ะ เพื่อนๆจำได้ใช่ไหมคะ
อะไรครับคุณแม่จับฉลากทิปโก้กันเลยครับ
ไม่ใช่ค่ะ ที่เรามีของรางวัลของทิปโก้ที่ว่าน้อง Prim โฆษณาน้ำผลไม้ทิปโก้ซุปเปอร์คิด ทิปโก้ซุปเปอร์คิดไงจำได้ไหมที่เขาถามว่า ถ้าเกิดจะให้ฝรั่งมาที่บ้านจะพูดว่าอะไรคะมาเที่ยว เมืองไทย
Come on in my house.
อ่าแล้วก็มีคนตอบคำถาม Come on in my house มาถูกหลายคนเลย เราก็เลยเอารายชื่อมาแล้วนะคะ แยกเป็นผู้หญิงกับผู้ชาย ผู้หญิงเยอะมาก ผู้ชายน้อยหน่อย แล้วเดี๋ยวจะจับฉลาก
ไหนคะผู้หญิงเยอะมาก
นี่ไงผู้หญิงประมาณหลายร้อยสี่ร้อยชื่อนะคะ ผู้ชายมีไม่ถึงร้อยน้อยมาก แล้วก็เดี๋ยวจะจับฉลากผู้หญิงห้าผู้ชายห้าเพราะว่าอ่าไหนของของรางวัลอยู่ไหนคะ
น้องพิวขอจับฉลากคนนี้นะ
อย่าพึ่งสิคะลูก
ของมันอยู่นี่ค่ะ
เป็นแทนอันนี้สีแดงของใครคะคู่อะไร
ผู้ชายค่ะอันนี้ของผู้หญิงค่ะ
โอเคค่ะ
จะได้สองคนค่ะ
ไม่ใช่สองคนค่ะ อย่างละห้าค่ะ เพราะว่าเรามีห้าอันแต่เราไม่ได้หยิบมาทั้งหมด อันนี้มีห้า อันนี้มีห้ารวมกันเป็นห้าบวกห้าเท่ากับ
สิบค่ะ
ถูกต้องอ่ะจับเลยไหมคะ
เพื่อนๆคิดว่ากล่องเปล่าใช่ไหมคะไม่ใช่ค่ะ ข้างในมีเซอร์ไพรส์ค่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูค่ะ
มีอะไรคะข้างใน
โอ้เปิดง่ายมากค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวยัง
อืม
อยากกินชิ้นอยากกินอันนึงอ่ะ
อยากกินเลย <laughs> ไม่เนี่ยเราให้ โอ้โหทำไมเรียงอ่าโอเคนี่ อ่า มีน้ำผลไม้กี่กล่องคะเนี่ยนับซิ
แม่หนึ่ง
หก
เจ็ด
ฮะทำไมแม่นับได้ได้หกอะคะ ของน้องพิมมีเจ็ดเหรออ่ะ
แป๊บนึงรวมกันสองกล่องได้สิบสองค่ะ
รวมกันสองกล่องได้สิบสองแสดงว่ามีกล่องละ
ห้า
ฮะ กล่องละหก
เอ๊ะพี่กล่องนั้นเลยหก
หกค่ะ
หกบวกหกได้สิบสองนี่จ้ะ
หกเออหกหกได้สิบสองจ้ะ อ่ะโอเคค่ะ อ่ะจับฉลากเลย อ่ะเดี๋ยวแม่จะโปรยปลายลงมาเหมือนสายฝนนะคะ น้องพิมหยิบมาห้าชื่อนะคะ เดี๋ยว
บอยบนมือหนูนะคะหนูจะหลับตาให้หลับตาไหม
โปรยบนมือเหรอคะ เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะโห นี่ขนาดไม่ถึงร้อยมันยังหยิบยากแล้วเดี๋ยวอันนั้นทำไมหนึ่งสองสามชื่อห้าอันค่ะ นับมาห้าอันให้แม่เลยค่ะ นับมาห้าค่ะ ห้าค่ะ ห้าค่ะ นี่นี่มันเท่าไหร่คะ หนึ่ง สอง สาม สี่ อีกคนนึงค่ะ อ่าห้าแล้วค่ะ ของสีแดงนะคะ กล่องแดงก็จะมีชื่อว่า Max อาติศักดิ์เป็นภาษาอังกฤษนะคะ อัคนัทธนานนท์สอน คนที่สามนีโมสดใส แม่จำได้
นี่เพื่อสดใส
น้องนีโมเขาเคยได้รางวัลจากเราไปแล้ว ถ้าแม่จำไม่ผิดจะเป็นหมวกโดเรมอน แสดงว่าเขาโชคดีนะคะ ต่อไปคือโอ๊กเกมเมอร์ แล้วคนต่อไปก็คือ T U L N T P อ่านว่าอะไรคะ ตุนเหรอ ตุน N T P มั้ง ห้าคนนะคะ ถ้าเกิดว่าดูอยู่ช่วยเอาที่อยู่มาเขียนแปะที่คอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ อ่า ต่อไป
บีบี
ต่อไปผู้หญิง โหเยอะเลยคราวนี้ทำไงดีอะหยิบมาเลยเดี๋ยวหนึ่งสองสามเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีอีกอ่ะมีอีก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 อ่ะโปรยอย่างงี้ <laughs> แล้วมันเรียกโปรยไหม เอามาห้าอันอ่ะจับมาห้าอัน เลือกมาห้าน้องพิมก็อ่านหนังสือไม่ค่อยยังอ่านสะกดชื่อไม่ค่อยถูกนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะเลือกนะคะเขาหยิบมั่วๆค่ะเอามาห้ายังห้ายังคะอ่านับหนึ่งสองสามเองค่ะ อีกสองค่ะ เฮ้ย เกินค่ะ เอาออกไปอันนึง อ่า ครบห้าแล้วค่ะ อ่าที่เหลือเก็บเก็บเก็บ ผู้หญิงห้าคนนะคะ มีชื่ออะไรบ้าง น้องพิมอ่านออกไหมเป็นภาษาอังกฤษหมดเลย
เออเออไม่มีภาษาไทยเหรอ
อ่า แม่อ่านนะคะ คนแรกสควิชชี่ไซโย
มือ
แสดงว่าคนนี้ชอบสกุชชี่ หรือขายสกุชชี่ คนที่สองแพนด้าเคเคเค คนที่สามคันทลักษ์ตริระวัฒน
มีแต่ชื่อสัตว์อ่ะ
โช ติ <laughs> คนที่สี่พิชนันคำนอ คนที่ห้าทัศนีเหรอ มรกต น่าจะใช่นะคะ อ่า ทั้งหมดทั้งสิบคนนะคะ ถ้าเกิดดูอยู่ขอชื่อขอชื่อที่อยู่ที่ส่งไปรษณีย์ไปได้ด้วยเดี๋ยวจะส่งอันนี้ไปให้ถึงบ้านเลยนะคะ โอเคไหม
บีบี
จบแล้วเหรอ
แสดงความยินดีนะคะกับท่านผู้ชมทั้งห้าคนค่ะ
สิบค่ะสิบ
สิบคนนะคะเดี๋ยวจะส่งไปให้ถึงบ้านเลยค่ะ
อืม โอเคค่ะ
คนคนที่ไม่ได้รางวัลนะคะเพื่อนๆไม่ต้องเสียใจเลยค่ะ
อะไรคะ
คันจมูกค่ะ ก็แพ้อากาศ
เออคือ นางพิมจะบอกว่าเพื่อนๆนะคะคนไม่ต้องที่ไม่ได้นะคะไม่ต้องเสียใจค่ะวันหลังเล่นใหม่นะคะพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามสุดที่นั่น
<laughs> ความพยายามอยู่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่น ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น
ความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่นค่ะ
ไม่ใช่ความสำเร็จอยู่ที่นั่น
ความสำเร็จอยู่ที่นั่นค่ะ